มา เลือกเลยลุงพันธุ์
ครับ
แบบเลือกถุงไหนเอาไว้ถุงนั้น
จ้า
หนูลืมเอามาเหมือนกันจะไปเอาอันสายตายาวก็300กว่า
300
ของลุงพันธุ์เท่าไหร่
ผมประมาณ
เหรออันนี้ก็125เลยก็อยู่ถึง200อยู่ มีตั้งหลายสายตา 300ไปแล้วมันมีเรื่อง
แต่ว่าเดือนละหก
เคยไหม
เดือนละหก
มันมีตั้งหลาย
แต่ว่าไม่เคยใส่
พอเรามันแก่ไปทุกทีนี่ สายตามันก็ สายตามันก็ drop ลงเรื่อยๆ ปีหน้าเราค่อยใช้ได้ เดี๋ยวดูใช้ไม่ได้ ยากจังเลย แล้วถึงที่ดูนะ ก็เลยเหมือนกัน ที่อะไร
อะไร
โอ้ไปหาแม่นี่สว่างเลยสายตาดีนู่นเดี๋ยวยากขึ้นดูเลย มีแต่สีแดงอย่ามองเลือกสีไม่ได้ จับแว่นตัดกับแว่นมือไม่จับ
ไม่ใส่
เป็นไง
ไม่ใส่
มันผิดทางไม่ผิดกันไหม
อืม
แต่มันเป็นแว่นที่อ่านที่หน้าจอ จับกิน
คุณโชติการสวัสดีครับพ่อหนุ่มหมูบินสวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องมนโอมชาแนล และช่องป้าแตนชาแนลทุกท่านนะครับ คุณสอรี่สวัสดีครับ คุณธนาวันนะครับสวัสดีครับ
มันขึ้นไล่อยู่ FC บอกว่าลุงไปอยู่ที่ครัวแล้ว
สอรี่สวัสดีครับ
มันขึ้นไล่สายนะย่า
มีแต่เช้าแล้วโอ้ยมาน้ำเพื่อเทียนะ ห้องที่หลังลุงนะ
สวัสดีครับ
ตามย่ามาหรือเปล่า
น้ำมะกอกคุณทองศรีคุณโชติการ
ฮะ
เอามาจากห้องไม่ใช่
มา
ต้มน้ำร้อน
น้ำมัน
เดี๋ยวใช้แก้ว ทีสักแก้วนะ
อืม
หนึ่งฟอง ขอให้คล่องตัวทุกอย่างนะครับลุงขอบคุณครับ ทนายสวัสดีครับคุณมัม คุณเฟิร์สสวัสดีครับ สวยหรือยัง คุณธนา จะให้
ผมบอกให้คุณนะคุณกาแฟอะไรให้มันจะ
ย่าชิ
นี่
ยังไม่ทำอะไรครับมาถึงก็เล่นกล้องเลย เดี๋ยวให้ป้าท้ายบ้าน ต้มน้ำนะครับแล้วก็ ทีพีคอฟฟี่หนึ่งฟองนะครับ ป้าก็กำลังทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวอยู่ ขอให้ชนะอย่างมันครับ
นี่เสื้อใส่สบายด้วยที่จัดถึง
อืม
จัดทาง
สวัสดีพี่มงคลสวัสดีครับ
เออใส่สบายเลย
พัดสอนปารีเป็นกำลังใจให้ไม่เปลี่ยนแปลงครับขอบคุณครับ
นะเออถ้ามันดีก็แบบนี้แหละ
อย่าเพิ่งท้อนะ
ใส่สบาย ใจเข้ม
ใส่สบายใช่เออใช่กานี้
จับมือก่อน
คุณภาพ
คุณภาพ
ไปถึงจุดหมายโอเค คุณพี่พรพี่พร้อมนะพี่พร้อมนะอ่านขออภัยนะครับ เอ๊ะมันทำไมมันเป็นวูบวาบโทรศัพท์
แขนค่ะ
มันปรับแสงของมัน
คนเดินผ่านมันก็รู้ว่าเป็น
อืม
นี่เราเอาไว้
โอเคเอาห่อสวยใหญ่ไว้เช่นเลยจ้ะ
ทอด ข้าวทอดน้ำมัน
อันนั้นละแก้วนั้นละ ใส่น้ำครึ่งแก้วก็พอ น้ำร้อนได้ยังครับ
กำลัง
อ้าวแล้วทำไมเอาแก้วเปล่าไหมผมล่ะครับ
เอาอาหารว่าง
อ่า
อาหารว่าง
มุกเยอะนะเดี๋ยวนี้นะชบาแก้วสวัสดีครับ
<laughs> อาหารว่างเออ
ถือแก้วเปล่ามากระช้อนบอกอาหารว่าง
อาหารว่างค่ะ
คุณสมคิดแก้วและขีดสวัสดีครับคุณสุทินสวัสดีครับ แม่จินตนามงคลสวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับ
เหลือขวดสุดท้ายที่บ้าน
เหรอโอ้ขอบคุณมากๆเลย
หนูเก็บมาเรื่อยแหละ มันเราไม่ได้ใช้ไงที่บ้าน
อ่ะอันนี้ไม่ว่างแล้วค่ะ
เอาร้อนแล้วมันนี่
นะร้อนแห้ว
ร้อนแล้ว เอา
เอาพิสูจน์ดู
ร้อนตอนไหนมาเนี่ยต้มตอนไหนมาเนี่ย
อ่า อ่ะพิสูจน์ดู
จะต้มตอนไหนเนี่ยจะต้มตอนไหน
กระต้มเมื่อกี้นี่แหละเอาโต๊ะเอาพิสูจน์ดู
พอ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 เอาจะต้มตอนไหนวะเนี่ย ค่อยงงนั่น
อ่าฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่
มันเปิดปุ๊บเดือดปั๊บมันลุง
ไม่ถ้าไม่ร้อนก็พิสูจน์ดู
ร้อนไวจัง
ควันขโมง มันร้อนเร็ว
แก๊สหมดหรือยังนะค่อยนะ
นี่ยังตั้งได้อยู่ ยังเดือดอยู่
คนด้วยยายที่ น้ำซุปนะคนเลยนะ
คนบ่
ถ้ามันเดือดปุ๊บปุ๊บ
ไม่ได้
เดี๋ยวค่ะที่นี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ปุ๊บคน
โอ้ต้องคนไปตลอดตลอดเลย
มันไม่ใช่
ครับเดี๋ยวมันไหม้ ถ้าเราเคี่ยวเราต้องคนตลอดทั้งนั้นมันก็จะไหม้ ก็เหมือนเจ้าแกงหน่อไม้แหละเจ้าไม่คนมันก็ไหม้หม้อ
โอ้เขาเบอร์ อ๋อจ้าจ้า
เออ
นึกว่าไม่ข้นว่าเป็นน้ำก็ไม่รู้นี่
เล่นเลย มาหิวแสงนะครับเนี่ยไอที
กำลังจะลงคลิปก่อนโอ้
มาก็สังคมก้มหน้านะครับย่าที่
ลงขึ้นไลน์เนี่ยจะได้คนเข้ามาดูเราอยู่บ่นี่
สังคมก้มหน้าเห็นไหมเนี่ยมาถึงก็นั่งก้มหน้ามุมนั้นคือมุมย่าที่ไหนหลบแล้วครับหลบแล้ว
ถ้าลุง ดูลุงหมดเลย
ใช่
ตัว FC รู้นิสัยนะครับ จบแล้วนิสัยนิสัย แอบนะครับแอบอย่างนี้โอเจนี้สวัสดีครับ
ลุงพันธุ์เห็นขากล้องแกระบอก ขากล้อง
ทีวีคอฟฟี่นะครับ1แก้ว
ลืมไปแล้วขากล้องเขา
เฮ้ยอะไร
หอม หอมขึ้นจมูกนะครับ เพื่อสุขภาพนะครับเพื่อสุขภาพ
คุณยายขากล้องอยู่อะไรกัน
ที่ดีนะครับ ทานกาแฟ
อ๋ออันนี้ของลุงพันธุ์เหรอ
เพื่อสุขภาพตอนเช้านะครับ
อันนี้ของลุงพันธุ์
ป้าดูลุงช่างมา4 ปีแล้วจะเป็นกำลังใจต่อไปค่ะคุณมริวันขอบพระคุณครับคุณแม่ครับ วันนี้มันจะ ผ่านไปยังไงนะครับลุงช่างก็ยังเป็นลุงช่างเหมือนเดิมนะครับ เคยเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับ แต่ก็เปลี่ยนไม่เยอะนะครับ เปลี่ยนเรื่อง
มีทำ
การใช้ชีวิต
มี
นี่ค่ะไลฟ์
นะครับประจำ
ทำ
สองเลย
วัน
หนูไลฟ์แรก
ที่มันจะต้องเปลี่ยนไปด้วย
ลายแล้วเหรอ
ไลฟ์แรก
เหรอลายสอง
ติดสาย
ป้าแตนชาแนล ขอบคุณ FC ผ่านคนนินามเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว75
มาฟังลุงช่าง
ชามค่ะ
มาฟังลุ้งช่าง
โอ
เขา
75 ชามเนี่ย
แย่พี่ยังใช้ได้อยู่นะอยู่ยังนิ่มอยู่
พวกเราอยู่กันกี่คนเนี่ยฮะ
เอาเลย
เนาะ
ใช้ได้ไม่ได้
ย่าชิ ป้าไทยบ้าน
ฮะ
พวกเราอยู่กันกี่คนเนี่ย ผ่านนี้นามมา75 ชามเนี่ย
เราอยู่แค่ไม่ถึง 20 ค่ะลุง
พวกเจ้าจะไม่กินจน ท้องกลางเลยเหรอ
เราไม่ใช่เราก็กินไปเรื่อยๆลุง
เออ
กินไปเรื่อยๆ อาหารตามสั่งด้วย อาหารตามสั่งด้วย
ก็ต้องแจ้งให้ FC ทราบนะครับว่า ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่ สนับสนุนก๋วยเตี๋ยวนะครับเตี๋ยวสมพรปากมานะครับ
กินทั้งวันก็ยังไม่หมด
ก็จะมีอาหาร ที่เป็นอาหารตามสั่งเนาะผัดกะเพรา
อาหารตามสั่งด้วย
นะครับ อย่างเดียวนะครับ
อืมมีไก่ในมีเครื่องในไก่แล้ว
ที่ ป้าไทยบ้านทำได้
มีไก่
ลุง
นะก็คือผัดกะเพราไข่ ผัดกะเพราหมูไข่ดาวนะครับผัด
ก็จะ
ตอนนี้
กะเพราหมูสับไข่ดาว
มีเครื่องในไก่แล้วลุง
อ๋อเดี๋ยวนี้จะทำเมนูใหม่แล้วบ่
เออ
แมน
ซื้อมาแล้ว เมื่อวาน
ไม่
ไหนเอาอะไร
ใช่เหรอมันมีคนทานบ่อยเหรอที่ทำอยู่ตอน
ไหนคน
มีคนถามอยู่นะ
นั้น ทำไมไม่ลองทำผัดพริกแกงหมูอ่ะผมว่าผัดพริกแกงหมู
ผัดพริกแกงหมูก็มีถ้าสั่ง
เมนูผัดพริกแกงหมูขึ้นมา แล้วก็เมนูอะไรล่ะที่เป็นเมนูพื้นฐานที่เขากินกันอยู่ตลอดอ่ะ
จะมีไก่นี่แหละไก่กับไก่กับหมูนี่แหละหมูชิ้นหมูบด ถึงมาเข้ามาปุ๊บกะเพราไข่ละไอ้ไข่ดาวหมูเจ็ดจานเนี่ยเขาก็กินแบบนี้เนาะ
ไทยล่ะ ราดหน้าได้ไหม
แต่หน้าก็ได้ถ้าสั่ง
ราดหน้าทำได้เนาะ
เนี่ยเส้นใหญ่ก็มี
เดี๋ยวเราจะฝึกทำเรื่อยๆเดี๋ยวให้ย่าที่ฝึกทำกับย่าไอ้ป้าไทยบ้านนะครับเวลาป้าไทยบ้านไม่อยู่ย่าที่ได้ทำแทนเนาะ
อืม อืม
แม่ครัวมือหนึ่งมือสองนะครับ อิสระพลังมด Morning พ่อใหญ่พล วันนี้น่าจะเป็นวันแรกของปีหรือเปล่า
เนี่ย
ที่ไม่ต้องก่อสร้าง ใหม่ครับ ที่ไม่ต้องก่อสร้างใหม่
คืออะไร
คืออะไร
หมายถึงอะไร ที่ไม่ต้องก่อสร้างหมายถึง โอ้ยทำเหมือนเดิมครับอิสระ เนี่ยมา เคี่ยวน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวให้ย่าชีโอ้ย่าชีใส่หมวกโอ้ยพี่น้องดูดูดู ซูมหน่อยซูมหน่อยโอ้โหนึกว่าใครมา นึกว่าแม่ชี มาจากไหนนะครับใส่หมวกมาโอ้โห อนามัยสุดยอดย่าชี เป็นไง เวลาคนน้ำซุปก็ส่ายก้นด้วยส่ายก้นด้วย
จะได้อร่อยใช่ไหม
มันจะได้
<laughs>
มันจะได้อร่อยลุง
อืม
เดี๋ยวย่าใส่อันนี้ก็ยังไม่ครบชุดนะนี่
เอออยู่กับสวเป็นอย่างนี้นะครับ พูดอะไรเขาก็ไม่ได้ถือสาเนาะ ถ้าอยู่กับวัยรุ่นนะครับ
ไม่
ถ้าอยู่กับวัยรุ่นนะ
ถ้าเราอยู่ในใจ จะผู้ลุงพูดจริงหรือไม่จริงทุกคนก็ว่าเจ้าพูดเล่นหมดเลยลูก
อ้าว
ถ้าอยู่ใน
ปิดจอไม่ได้ทีนี้ค่อย
ถ้าอยู่ในใจน่ะพูดอะไรโอ้ลุงก็หยอก <laughs> ลุงหยอก
เออเออ
เออ
เออ
แน่ลุง ครบแล้ว
อืม เออดีแล้วดีแล้วเปลี่ยนจากไอ้ผ้าถุงเป็นกางเกงก็จะกระฉับกระเฉงดีกว่านะ
ครบชุดแล้วใช่ไหม
โอ้ยไม่ถนัดจ้า
อืม
รัดไอ้สายรัดอย่างดีหรือเปล่าผ้าถุงอ่ะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ดี มีเกาะด้วยมีโอ๊ย